สวัสดีค่ะ มาอยู่ในช่องบอลสูงแรกบันนี่ประจำวันที่ 21 สิงหาคม ก็มาสรุปผลบอลที่ให้ไปเมื่อวาน 1 คู่หน้าคลิป บันนี่กดสูงแรกก็กินเต็มกันไปเลยจ้า ส่วนคู่ VIP บันนี่ให้เป็นสูงเต็มเกม 2.5 ก็จบไปที่ 4 ลูกสกอร์รวมกินเต็มไปเลยครับผม วันนี้ก็มีบอลสูงแรกมาฝากเหมือนเดิมนะ ไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านควีนสปาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนบาซารี2คู่นี้เตะเวลา 6:30 เรทราคาเปิดมาที่ราคาปอ ไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกราคาสกอร์สูงอยู่ที่ 2.25 สูงแรกอยู่ที่ 0.75 เรามาดูสถิติของ 2 ทีมนี้กันดีกว่า 4 เกมหลังสุดก็ออกสูงแรกไปทั้งหมด 4 เกม ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมก็ออกไป 3 เกมใน 4 เรามาดู 10 เกมหลังสุดของฝั่งทีมเจ้าบ้านก่อนก็แล้วกัน 10 เกมหลังสุดเจ้าบ้านก็ชนะไป 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็ออกสกอร์สูงมา 5 ลูก นัดรองลงมาก็ออกสกอร์สูง 3 ลูกเลยนะ สกอร์สูงแรกออกมาทั้งหมด 10 เกมเลย ไม่มีเกมไหนพลาดที่จะไม่ออกสกอร์สูงแรก 1 ลูกเลย เรามาดู 10 เกมหลังสุดของฝั่งทีมเยือน ก็ชนะไป 4 แพ้เสมอ 3 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็ตายต่ำด้วยสกอร์ 1-0 เลยนะคะ ผลงานยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นักสำหรับทีมเยือนนะ แต่ว่ามาดูสกอร์สูงแรกของฝั่งทีมเยือน ก็ออกมาทั้งหมด 8 เกมใน 10 วันนี้บันนี่เลือกกดไปที่ราคาสูงแรก 0.75 มีโอกาสเยอะเลย ใครชอบก็ตาม ใครขัดก็สวนได้นะคะ ก่อนจะไปบันนี่ก็ขอฝากช่องใหม่ของบันนี่ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP ก็แอดไลน์มาที่ ID Line Bunz787 ได้เลยนะคะ สมัคร 100 เหลือเล่น 100 ไม่มีหักเหมือนเติมเงินเล่นบอลแถมฟรีกลุ่ม VIP ตอนนี้ก็มีคืนยอดเสียให้ 5%นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บันนี่ด้วยนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยรับทรัพย์กันนะจ๊ะ วันนี้บันนี่ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ